สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการตอนนกเขาใหญ่ครับผม เอานกมาค้อนบายครับผม เป็นเจ้าชาโดครับผมกับนกไม้ตัวหนึง นกไม้ใส่ไว้ทั้งหลังครับผม ดินบ้านหัวสีแตกท่านขันจะค่ำอยู่ ชาโดใส่ฟูนครับผม นี่เสียงเดียกเสียงคู่ครับผมตาจะเขารวมมาเขารวม พึ่งใส่นกแล้วมาหันพึ่งย่างมากครับ ยินแต่เสียงคู่อันนี้มีนกปลาตัวนึงจับอยู่ต้นยาง เอาละรุนครับผมสีมันบ่ ครับผมอาจารย์ปูนซาโดใส่ต้นครับ นี่ครับ อยู่ดำๆอยู่กลางจอครับผม เงียบไปแล้วครับผม ได้ยินเสียงคน เคาะสังกะสีครับผมอยู่รอยไก่ ตอนผมไปใส่บ่เห็นคนครับ ก็ยังมีเสียงคนครับผมนกได้เงียบครับผม เอาเรารุนครับผม ให้เพิ่นขึ้นนี้ซะก่อน เทื่อหมาน ครับผมอาจารย์ มีคนครับผมอยู่รอสัน ใกล้ๆครับผมบ่ไกลซาโรมใจนี่คนอยู่รอครับ เงียบเลยนกปลาแตกนี้ป่ะล่ะ เพิ่นมาเลาะหน้าเพิ่นครับปาดกันแท้บ่จัก บ่ใหญ่ครับผมไก่ขาดยังเอารอลุ้นครับผม เทื่อฟุกอีก ครับผมอาจารย์ มีนกปลาบินไปแล้วนี่ครับ สีหอดต้นเราเจิดออกครับผมลงให้หน้าผม มาที่เขาร่วม ฟังนั้นมันเป็นเขาดอเด้อครับเขาเจ้าตีอันกับปิดไล่นกครับผม ผมว่าอยู่นกผมคือเด่นๆหยุดๆผมยางไปเหมือนกัน เขาดอถอกไหมครับผมเขาเจ้าได้เคาะกับปิดเจ้าไตอยู่ ดอซาโดครับผม เอาครับรอรุ่นจะมีนกเขาปะซาโดก็เด่นเด่นเด่นหยุดๆครับมันตื่นเสียงกับปิด ดีเขาเจ้าว่าจูดบังกะโพกครับผม รอรุ่นครับผม เดี๋ยวมีนกเขา เกียบเขาเหมือนกันเจิดหน้าเจิดหลังเนาะ ครับผมอาจารย์สิได้ไปง่ายครับผม เคาะบ่หยุดเลยครับผมนกผมเงียบเลย ตอนแรกเคาะเร่งครับผม <laughs> นกเริ่มเถียงกันดึงกันก็เคาะเคาะแล้วนกก็เงียบครับผม สิได้ง่ายเจ้าชาโดครับมาขึ้นต้นแดงหน่อยครับรอดนี่ครับ เสียวต้นนี้ลงเสียวนกไม้ต้นนี้ลงครับผมบ่ขัน เสียวอันนี้ บักซาโดมาใส่ครับผมไปครับ ครับผมอาจารย์ ที่แดกใส่หันครับผมง่ายจากหันมาใส่พี่ครับปลายดูหน่อยต้นนี้ มอเตอร์ไซค์ขึ้นครับผม สุดมาใส่บ่วงดักหนูครับผม <laughs> ป่วนเปลี่ยนอยู่หันนะโอ้ หมานหมอนอมือนี่ เอารอลุ้นครับผมเทียบเพิ่นใส่เดี๋ยวเทียบเพิ่นหนี้ครับ คำจังหน่อยนกหลายครับผม ก็มาต้นเทียมแล้วครับผม บินขึ้นจากกลางป่ามันครับผม จับปลายต้นใหญ่ครับผม นี่ครับต้นดูใหญ่ต้นนี้ มีแต่เสียงซาโรครับผม นกป่าบ่เถียงครับผม โอ้บินไปว่ามันอีกห่าวครับผม จับปลายต้นใหญ่ครับบ่เห็นตีงเลยครับ เอาเราลงครับผมก็แม่นลงกับค้อนนี่แหละครับผม ใส่อยู่ปลายงานหน่อยๆพอดีพอดีครับ เอารอดูครับผมสีลงไหนวะ โอ้ดิ่งลงมาแล้วครับผมหอดพะเนียดพาออกครับผม เสียงไงครับเสียงไงอย่างยินคู่แล้ว ดีดเอาไว้ต้นใหญ่ครับผมมันโอ้ดิ่งมามันสิใส่ค้อนครับมัน มาหอดค้อนพาออกครับผม อ๋อรอรุนครับผมรอรุน ค้อนก็งามเติบครับผมถ้าอยากโล่งจักหน่อยอยากเป็นแปลนครับผม รอรุนครับผม เดี๋ยวมันคิดจะเหยียบ ออกไปต้นพางครับผมมัน ไปรุ่นครับไปรุ่น เต้นอยู่ครับเต้นอยู่ครับ เต้นอยู่ต้นไงครับผมระดับเดียวกันนะครับพะเนียด ตะขามมาซองนี้ไม่สิทธิ์รุ่นครับผม บ่เถียงครับผมถ้าโดดไปโดดมาอยู่ ซาโดก็นั่งดึงครับก็นั่งเกียร์กอมอยู่ ตะขามมากกับแม่นเลยครับพัน เหมือนนกรูพะเนียดครับผมบินลงมา เห็นพะเนียดพาออกมาต้นใหญ่เลยครับ มาเถียงสู่อยู่ต้นใหญ่ ผมบานสิปัวแล้วมัน เดี๋ยวรายงานนี้เลยครับผม ผมอาจารย์ ผมนั่งรุ่นซาโดอยู่ครับผมนกไม้ผมนี่ผมใส่ไว้ใกล้ๆนี่ต้นแดงหน่อยต้นนี้ จะคู่ยังครับผมหาฮุกยกหรอคู่อยู่นี่ คู่อ่างก่อก่ออยู่นี่ ผมข้ายางใส่แบบ ซาโดอยู่ครับผมข้ายายทางผมอยู่ครับไกลกันครับผมประมาณ500 เมตร ผมไม่รู้ว่าขันหรือบ่ขันครับผมแต่ผมมานั่งอยู่นี่ คู่สี่หายกหรอครับผม ถนนคู่ถนนคู่ผมนั่งซ่อมนี่ซ่อมมึง คือบ่เห็นเอียงสันเด้ เดี๋ยวคอยเบิ่งกันครับผม มันคือคู่สันเด้ต้นเนี้ย ต้นน้อยๆครับผมใส่ ถ้าแม่นเข่าก็แม่นเหยียบเลยนะครับผมบ่สั่งกันนกน้อยครับผมไปครับไปเบิ่งนำกันนกหยัง ครับผมอาจารย์ผมใส่บ่ไก่เด้อครับแต่ ผมไปยับน้ำบักซาโดไก่ครับผม ผมคือบ้านบ่ขัน แต่มันคู่อยู่ครับ นี่ครับต้นแดงหน่อยต้นผมใส่ นี่ต้นแดงหน่อยต้นนี้ นั่นมีโอ้มีนกถืออยู่ครับตาจักนกยังนั่นอยู่หน้าซ่านดิ้นของยอกของยอกกัน ไปครับผมหอยเบิ่งครับ ใส่ไก่ๆครับผมผมมามันบ่ขัน ตาผัดคู่อ่างกอกกอกอยู่สี่หายกเหรอ จักนกหยังเลยครับ ตาอยู่เฮือนพอนี้นกหน่อยนกหยังกับคู่ครับผม ออกปลาสองสามเถี่ยวครับผม เถี่ยวล่าสุดแม่สาวผ้าตกครับผมเลยพักโดน โอ้ยนกหยังหน่อยถือแล้วแหละครับผมเดี๋ยวเบิ่ง ได้ยินเสียงคู่แล้วดิ้นแล้ว โอ้ยนกหยังหน่อยเนี่ยนกกอดเลย โอ้ยนกเขาอยู่ครับผมนกเขาอยู่นกเขาอยู่ นกเขายังนอกบ้าน เฮ้ยเรียบร้อยแล้วครับผม นกฝึกผมจัดเดี๋ยววัน นั่นครับ เฮ้ยเรียบร้อยครับผม ขนแตกสะขนแตกสะ นี่ครับ ใส่ต่ำๆครับผม เอาแล้วเอานกลงครับผม ถือตะโรนหน่อยคือคู่อยู่นี่ซี่หายกหรอผมโมโหซ่า ผมก็ว่าอยู่ครับอาจารย์มันคู่ยังวะ ซี่หายกคู่อยู่นี่ เอาหมานเฉย ไม่ได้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  โอ้ย ถึงกระเทิงแล้วหัน โอ้โหโอ้โห ดีคักแกเอา ตัวมุนบ่ได้เว้ยแนวนี้ ดิ้นกระรอกกระเดี่ยเว้ย ดิ้นครับผมไม่ ออกปลาสองสามเถี่ยวครับผมไม่สาวผ้าโต๊ะเถี่ยวหนึ่ง นี่ครับตัว เบิ่งกันครับ ครับผมอาจารย์ เอาไปปลดอยู่รถครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้นกไม้ครับผม ผมว่ามันบ่ขัน ผมนั่งดุนซาโดยินแต่เสียงคู่ได้บินเข้ามาเหยียบได้บ่ ใส่ต้นหน่อยครับผมนี่ ต้นแดงหน่อยต้นนี้ <laughs> ได้ยินแต่เพิ่นคู่ครับผมคู่อยู่ผู้เดียวสี่หายก เนี่ยมาว่าเป็นถือว่าสั่นก็ได้เบิ่งถืออีครับผม เอาไปครับถือจนห่อแล้วคุณ จักโดนมันได้แล้ว ปลดก่อนครับผม ไม่เห็นให้เงือกคักที่นอกบาน ไม่ครับผมออกปลาสามสี่เที่ยว เที่ยวแรกก็เด่นดีอยู่ครับ เที่ยวที่สอง บ่ปลาไตเที่ยวสามไม่สาวผ้าตกครับผม ก็ได้พาไว้เป็นเดือนมีเขาตามมาออกอีกครับจักขันบ่ขัน นกปลากับจักเสียงไรครับผม ว่าค่าน้ำใส่ซาโร่อยู่ครับผมซาโร่ ไกลกันอยู่ครับผมประมาณ500 เมตรพุ่นน่ะไม่บ่ยินเสียงเพิ่น ตัวผู้ครับผมโอ้ขาใหญ่ดีครับขาใหญ่ขาสั่นดีครับ หลังจากเจ้าเหมือนฝันครับผม นกฝึกผมตัวความหวังผม คู่อ่างหนุนอ่างผมโอ้ผมเสียดายครับหมานเยียวออกหมู่บ้านมังกรครับผม ไม่จำเป็นต้องเอานกไม้ออกมาฝึกครับผม หาตัวแทนเพิ่นลองเบิ่ง งามนี่ครับผมอาจารย์ ผูครับเบิ่งขาครับผม ขาใหญ่ครับเห็นบ่ล่ะ แข้งใหญ่ครับผมแข้งใหญ่แข้งสั่นครับ สวยงามครับผมนกตัวนี้ โอ้โหรุดมือซะ เบื้องไล่สนับครับผมทียิบ จักเสียงไหนเลยครับบัน เอาเงื่อนครับผมเสยตัวแรกผู้เฒ่าคนมาบ่ให้เลี้ยงมาสั่น บ่เลี้ยงก็สิเสียเสียนบ่ดินตัว เสียนบ่ดินไก่เฮือนไก่สิบ่มีหม่องอยู่หรอกครับมีแต่นก <laughs> เอาลูก ท่านไหนมีชื่อแล้วครับผมนกตัวนี้ เป็นนกน้อยครับผม เอาวะ เอาวะ เอาลูก ตั้งชื่อเพิ่นว่าเจ้าประยุทธ์ครับผม เพราะว่าเอามานำ ลุงครับผมลุงเพิ่นชื่อยุทธ <laughs> ก็เลยสิตั้งว่าประยุทธ์ครับผมเป็นนกน้อยครับผมเพิ่นเลี้ยง2 ปีแล้วล่ะ ได้แบ่งเพิ่นมาครับผม ส่วนนกบ่มีนกเด่นครับผมแบ่งมาแต่ปีกายครับผม เพิ่งมาออกปีนี้แหละ โอ้งามครับผมเสยเลยตัวนี้งาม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  เก็บครับผมสุดยอดครับ ครับผมอาจารย์ ก็จะได้กลับบ้านครับผมเอานกลงแล้วครับผม นี่ครับเจ้าประยุทธ์นี่เจ้าซาโรครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมถือว่าหมานแบบฟุกๆครับผมมื้อนี้ จักขันบ่ขันบินมาจังได๋จังมาเหยียบบ่หูกันครับผม บ่ได้เบิ่งเพิ่นครับใส่ถิ่มไปเลยฟังเอาแต่เสียงเอา นี่แต่เสียงคู่ครับผม ถือว่าฟุกครับผมมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม